ค่ะก็สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่ปูก็จะมามีไฟล์นะคะที่จะแจกนะคะก็ ไฟล์ประกาศรับจ่ายประจำปีนะคะรับจ่ายประจำปีก็ไฟล์นี้ก็ ใช้ได้สำหรับทุกปีเลยเหมือนกันนะคะทุกปีเหมือนกันก็ถ้าเกิดว่า พวกเราคิดว่าแบบนี้นะคะก็สามารถที่จะเอาไฟล์นี้ไปได้นะคะ นะคะ ก็มีที่เราต้องทำเองนิดหน่อยเหมือนกันนะคะอ่ะ นะคะก็มาดูหน้าตานะคะก็ขออนุมัตินะคะแต่พี่ปูจะแบบ ก็พวกเราแล้วแต่พวกเราเนาะนะคะแต่ของพี่ก็คือจะเป็นการแบบ วิเคราะห์นะคะวิเคราะห์เพื่อให้ผู้อ่านทราบนะคะตัวนี้ ใบผ่านมีชีตใบผ่านมีชีตรับจริงรายรับจ่ายนะคะที่จะเอามา ในการทำประกาศรับจ่ายสิ้นปีก็คือตามระบบงบประมาณนะคะ อ่ะเราก็เข้าระบบ อี แอส นะคะ เราก็ไปที่เมนูระบบงบประมาณนะคะ อ่ะก็ที่มาที่เมนู รายรับ จริงตามงบประมาณนะคะ อ่ะ แล้วก็ในนี้สมมุติ อ่า อ่ะขอเลือกปีหกห้าเนาะปีหกห้าไปเลยนะคะตัวอย่าง หกห้า ทุกหมวดรายรับนะคะ จากตุลา นะคะ จนถึงสิงหา ก็หลักการเหมือนเดิมค่ะ Export ออกไปนะคะ นะคะก็ Export แล้วก็เปิดการใช้งานแก้ไขนะคะ อ่ะก็เหมือนเดิมค่ะ Copy Copy นะคะ อ่าแล้วก็ไปเปิดไฟล์นะคะ อ่าก็ไปตรงที่รายรับจริงนะคะรายรับจริง อ่าก็หลักการเหมือนเดิมค่ะก็จิ้ม อ่าวางค่ะ วางในตรงชีตเนาะอ่ะไปเราก็ไปเอารายงานรับจ่าย นะคะสำหรับของพี่ปู อ่า ก็คือรายรับจ่ายนะคะมันสามารถจะเลือกได้ อ่าตรงนี้นะ นะคะ อ่าตรงนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ ที่เมนูรายงานประจำปี รายงานการเงินนะคะรายงานประจำปี พี่ปูเอารายรับจ่ายตามแผนงานรวมมานะ อ่าก็เลือกถึงเดือน สิงหา นะคะ หกห้า ค่ะก็ export ออกไปอ่ะตรงนี้เดี๋ยวเรามีทำเองนิดนึงนะคะ อ่ะนะคะ อ่าก็เนื่องจากว่านี้เนาะ เราต้องการแค่ เงินงบประมาณนะคะในนี้มันมีเงินหนุนระบุส่งมาด้วยนะคะเพราะนั้นเดี๋ยวให้เรา อ่าลบออกเลยนะคะลบออกเลย อ่าลบออก อ่าถ้าไม่ลบตรงนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเรา อ่าต้องการข้อมูลอีกเนาะนะคะ เดี๋ยวไปลบอันนี้เก็บไว้ก่อน คัดลอกนะคะ อ่าแล้วไปที่ ประกาศรับจ่าย รายงานรายจ่ายนะคะ ก็จิ้มเหมือนเดิม นะคะอ่าตัวนี้เดี๋ยวให้แก้ไขสองอ่ะสองอย่าง ก็ถ้าเกิดปีห้าถ้าพวกเรามีแบบเงินหนุนรับประสงค์เนี่ยค่ะพวกนี้นะเราไม่ต้องการเราต้องการให้มันโชว์แค่เงินงบประมาณนะคะงบประมาณ อ่าแล้วก็ลบที่รวมนะคะไม่ต้องไปลบตรงนี้เนาะไปลบที่รวม รวม นะคะ อ่าแล้วก็ที่มันเป็นแบบนี้ค่ะ อ่าเนี่ยเป็นสองทับเราก็ กดจัดรูปแบบเซลล์นะคะ อืม แล้วก็การจัดรูปแบบ นะคะ ก็ยกเลิกการประสานเซลล์นะคะแล้วก็ มาวางนะคะให้ มีงบประกรณ์อีกแถวหนึ่งค่ะ ตัวนี้ก็เหมือนกันคลิก แล้วก็ฟาร์ม นะคะ อ่าแล้วก็ลากลงนะคะ ลากลง แค่นี้นะคะอ่ะแค่นี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดู ประกาศรับจ่ายนะคะอ่ามันก็จะมาให้เราเลยเนาะประกาศรับจ่าย ก็ไม่รวมเงินอุดหนุนเฉพาะกิจส่วนอุดหนุนเฉพาะกิจที่พี่ปูทำไว้ก็ ตอนนี้ก็คือมาจากใบผ่านปิดบัญชี ดับเบิลยู สี่ ค่ะ ใบผ่านบัญชี ดับเบิลยู สี่ ซึ่ง ซึ่งซึ่งมันจะมามันจะมาให้เรานะคะ <coughs> คือบางทีมันแถวมันไม่ตรงไงแล้วก็ ตรงนี้เราจะเลือกกรอกเองก็ได้หรือว่าจะไป Export ใบผ่านปิดมาบวกกันเพราะรับต้องจ่ายต้องเท่ากันอยู่แล้วเฉพาะกิจ นะคะ แล้วก็หรือไม่ก็ไงนะคะ ก็ อีกทีหนึ่งก็คือ อ่านะคะมันมีเงินอยู่ สี่ศูนย์เจ็ดสอง ก็คือเราต้องเอารับตามที่จ่ายก็เอายอดตามนี้ค่ะไปได้เลยเหมือนกัน นะคะ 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 จะเอาแบบใบผ่านปิดมาก็ได้นะคะจ่ายจริงมาก็ได้นะสมมติตอนนี้พี่ปูสร้างเอาไว้เราแก้ไขได้เนาะนี่เนาะ อ่าแล้วก็มาวาง นะคะมันก็จะขึ้นให้เราประมาณนี้นะคะ จะเอาใบผ่านปิดบัญชีมาแล้วก็ไปสร้างสูตรหรือมากรอกเองเนาะตรงนี้นะคะ ก็เท่ากับ งบประมาณของเรานะคะก็คือมันจะตรงกันกับงบประมาณนะคะ ถ้าระบบงบประมาณนะคะมันก็จะจะหน้าจอมันจะประมาณนี้ นะคะ รับจริงตามงบประมาณ นะคะ นะคะ อ้าวเอาไม่ใช่นะคะถ้าระบบมานะคะระบบมาเอามาเอาเราจะมาเอาที่ เมนูตรงนี้ก็ได้เพราะรับจริงเนาะแต่มันจะยากหน่อยค่ะ พี่ปูนี่แหละยากในการคิดสูตรนะคะ หรือไม่บางท่านก็ไปเอามาจาก รายงานยอดงบประมาณคงเหลืองบทั่วไปนะคะตัวนี้นะคะ ก็ทุกแผนงาน นะคะอ่านะคะบางท่านก็จากตรงนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่ระบบมานะคะ เราก็จะได้นะคะไฟล์นี้ก็ สามารถที่จะปรับใช้ได้ทุกปีเลยนะคะก็เราทำเองนิดหน่อยเนาะนะคะพี่ปูก็ หวังว่า มันจะเป็นประโยชน์กับพวกเรานะคะ ก็สวัสดีค่ะ